ซิมเนี่ยเราไม่ได้เน้นขายเราเน้นแจกนะครับโดย นโยบายบริษัทเลยเราเน้นแจกนะครับดังนั้นเราแจกซิมเนี่ยแต่ว่าคุณอย่าแจกเฉยๆคุณต้องอย่างน้อยเติมตังค์อย่างน้อย100 บาท พูดง่ายๆคือแจกฟรีแต่ต้องเติมเงิน100ขี้เหร่สุดอะ เพื่ออะไรเพื่อให้เราเนี่ยอย่างน้อยได้ค่าน้ำมันรถอะได้50 บาท นะครับไม่เสียเปล่าแล้วคนที่เขาเติม100เนี่ยเขาได้คูณ2เขาเติมเท่าไหร่ก็ตามเขาเติม100เขาได้200เติม1,000เขาได้2,000นะครับนี่คือการลงทะเบียนซิม เมื่อทำ2อย่างนี้เสร็จคุณจะเป็นตัวแทน ของตัวระบบนะครับฉะนั้นคุณจะสามารถเบิกซิมการ์ดได้นะครับถ้าคุณเลือกแพ็กเกจตรงนี้เสร็จแล้วนะโอเคดูนะครับ
พี่แล้วถ้าเติม100ตรงเนี้ยได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียว50 บาทครั้งเดียว
ถูกครับถูกครับ
โอเคครับ
อ่ะอันที่1นะครับ ซิมมี2ประเภทประเภทที่1และประเภทที่2ประเภทที่1เป็นประเภทที่ดั้งเดิมที่สุดเรียกว่า My SIM แปลเป็นภาษาไทยว่า ซิมลิขสิทธิ์ เห็นไหมครับซิมลิขสิทธิ์ อันที่2เราเรียกว่า PD คือ Premium Dealer หรือเรียกว่า PD นะครับ Premium Dealer สองอันนี้แตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันที่เรื่องของค่า Incentive นะครับดูนะครับ วัดกันที่5ครั้ง เดินทางพร้อมกันนะครับ1 2 3 4 5โอเค ดูนะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4และครั้งที่5ถ้าเราเป็น MySIM ครั้งที่1 2 3 4 5 MySIM PD กับ MySIM ของ MySIM ซิม MySIM กับซิม PD เติมเงิน100 บาทบวกบวกได้เท่าไหร่ครับ
50
100 บาทบวกบวกได้เท่าไหร่ครับ50เหมือนกัน ได้เหมือนกันไม่ต่างกันนะครับ ควรจะเติมเงินก่อนนะครับครั้งที่2ก็เขาก็ต้องเลือกเน็ตแล้วถูกไหม ใช่ป่ะ สมมติเขาเลือกเน็ตที่400ใช่ไหม400 บาท เราจะได้เท่าไหร่ครับ 10% เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
40
เราได้40 บาท ครับ ครั้งที่3ก็400เราได้เท่าไหร่ครับ40ครั้งที่4ก็400เราได้เท่าไหร่ครับ 10% ได้ก็40ครั้งที่5ก็400ได้เท่าไหร่ครับ 1% เท่ากับ4 บาท เห็นความต่างนะครับ แต่อันนี้ นะครับ 400 400 400 400 10 10 10 10 40 40 40 40 นะครับ
พี่อะไรนะพี่นัทขยับไหมแล้วให้น้องหวานนั่งข้างพี่นัทจะได้ดู
ไม่เป็นไรมันอยู่นี่ก็ได้มันยืน
โอ้ยเขารู้ตั้งแต่คนแรกนู่น
อ๋อ
เขาไม่ได้สนใจหรอก ยังหน้าดำอยู่เลย
แรง
หน้าดำทำงานอยู่เลย
พี่นัทโทรหาไม่รับเลยนะวันนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
คนที่คุยเรื่องนั้นเออโทรหา
เขียนเบอร์โทรเอานามบัตรมาไหม add ไลน์
ไม่อะไรก่อนเลยมา
เห็นความต่างไหม
เอาโทรศัพท์
ต่างตรงไหน
ไม่ได้อัดวิดีโออยู่
เดือนที่ 5
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ต่างกันอันนี้
แต่อันนี้
นี่คือ paper ที่ผมอยากให้พี่
ได้
อันนี้ผมให้พี่ต่างหากนะ
ครับ
ถ้าพี่ทำ paper เนี้ยไม่ใช่อยู่ในที่ผมคุยกับพี่
ครับ
5,000 15,000ผมให้พี่ต่างหาก เดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บผมให้พี่เป็นก้อนได้อะไรเงี้ยอันเนี้ย
ครับ
ฝากพี่ทำเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจัดการให้เลยแบบเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
ให้พี่วิเคราะห์